ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกของเรา ดอกทิวลิปเพียงแค่หนึ่งหัว สามารถซื้อบ้านได้ทั้งหลัง และนี่ไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ในประเทศเนเธอร์แลนด์ศตวรรษที่ 17 ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อสงครามดอกทิวลิป แล้วเรื่องราวของสงครามดอกทิวลิปจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีคศ 1634 เนเธอร์แลนด์ ในช่วงเวลานั้นถือเป็นยุคทองของการค้าของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่ามีระบบการค้าที่ทันสมัยและมีตลาดหุ้น จึงทำให้พ่อค้ามักนำสิ่งของแปลกใหม่จากฟากโลกฝั่งตะวันออกเข้ามาขายให้กับชาวยุโรป เช่น ชาจากจีน กาแฟจากอาหรับ และที่สำคัญที่สุดก็คือดอกทิวลิปจากออสโตมัน ด้วยรูปร่างและสีสันที่สวยงามของเจ้าดอกทิวลิป แตกต่างจากดอกไม้พื้นเมืองทั่วไปจึงทำให้ดอกทิวลิปนั้นกลายเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นจำนวนมาก และทำให้ดอกทิวลิปมีราคาสูงขึ้น บุคคลทั่วไปไม่สามารถที่จะครอบครองได้ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะทางสังคม หากดอกทิวลิปธรรมดาเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งแล้ว ดอกทิวลิปที่มีลายเส้นแตกคือสิ่งที่จุดประกายความบ้าคลั่งที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในตลาดนี้ครับ เนื่องจากว่าลวดลายและสีสันที่ซ้อนทับกันอย่างสวยงามและไม่ซ้ำใครทำให้มันดูราวกับว่าเป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่ถูกคัดสรรมาจากธรรมชาติ ซึ่งลวดลายที่สวยงามนี้เป็นผลมาจากไวรัสที่ทำให้เม็ดสีในกลีบดอกไม้กระจายตัวผิดปกตินั่นเองครับ จึงเกิดเป็นลายเส้นและเปลวไฟที่สวยงาม เมื่อความพิเศษของดอกทิวลิปที่มีลายเส้นแตกได้รับการยอมรับในวงกว้าง จึงทำให้พ่อค้าและนักลงทุนต่างหวังและมองเห็นโอกาสในการลงทุนครั้งนี้ พวกเขาไม่เพียงแค่ซื้อดอกไม้เพื่อความสวยงามแต่เพื่อเก็งกำไรในอนาคต